ในครั้งนี้นะครับ ตัวอย่างที่จะแนะนำเรานะครับในรายวิชา Strength of Material นะครับ โดยเฉพาะในการศึกษาระดับปริญญาตรีของเราเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องการบิดของเพลา นะครับเพลาก็คือเป็นชิ้นส่วนหนึ่งที่เราพบเห็นในชุดของในระบบนะครับเครื่องกลเครื่องยนต์กลไกต่างๆตัวเพลาตัวนี้นะครับอาจจะอยู่ตรงเพลารถยนต์ก็ได้นะครับหน้าตัดจะเป็นหน้าตัดกลม นะครับเพราะนั้นสิ่งที่ท่านจะเจอเนี่ยท่านมีสิทธิ์เจอเป็นพื้นที่ตัดเพลาเนี่ยไม่กลมตันก็กลมกลวง นะครับท่านเจอได้สองอย่างนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะมีสมการเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าพวกเราไปย้อนดูทฤษฎีสักนิดนึงหรือศึกษามาก่อนล่วงหน้าสักนิดนึงเนี่ย อันนี้คือสมการที่เกี่ยวข้องในบทเรียนนี้ในเบื้องต้นนะครับในว่าในเบื้องต้น นะครับ ตัวเท้านะครับ ผมไม่เขียนนะครับไปไล่ตัวแปรเอาแต่ผมจะพูดให้ฟังก็คือความเค้นเฉือนที่เกิดขึ้นในท่อนของเพลา นะครับ R ก็คือเรเดียนหรือรัศมีของเพลา นะครับ torque ก็คือโมเมนต์บิด นะครับหรือแรงบิดที่เกิดขึ้นในท่อนของวัสดุเพลา นะครับ J J คือโมดูลัส นะครับหน้าตัด หรือโมเมนต์อิเนอร์เชียนะครับของหน้าตัดเพลา ซึ่งท่านต้องไปจำสูตรให้ได้ จะมี J ของกลมตันกับ J กลมกวงนะครับโมดูลัสนะครับอ่าหรือว่าโมเมนต์อิเนอร์เชียเนี่ยนะของหน้าตัดเพลาตัวเนี่ยอันนี้จะเป็นสูตรกลมกวง อันนี้จะเป็นสูตรกลมตัน อันนี้อยู่ในเทอมของเส้นผ่าศูนย์กลาง D นะครับ อ่านี่คือตัว J ต่อมาตัว G นะครับ G คือค่าโมดูลัสการเฉือนของเพลา จะให้เป็นตัวแปร G นะครับ ส่วนซีต้าคือมุมบิด มุมบิดนี้ต้องระวังนะครับ จะแทนค่าลงไปหน่วยต้องเป็นเรเดียนเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นองศาต้องมีการแปลง ต้องมาดูวิธีการแปลงองศาเป็นเรเดียนเรเดียนเป็นองศาด้วยนะครับ ต่อมา L L ก็คือความยาวของท่อนเพลา สรุป ท่านไปดู ตัวแปรแต่ละตัวให้ได้ ว่ามันมีความหมายว่าอย่างไรมันคืออะไร แล้วมันถูกกำกับด้วยหน่วยอะไรอย่างนี้เป็นต้น จะได้แทนค่าถูกอ่ะ ตอนนี้ดูที่โจทย์พื้นฐานของเรา ข้อนี้จะเกิดทั้งมุมมองของเพลาตันและเพลากวง อ่ะ เริ่มอ่านโจทย์กัน เพลาเหล็ก เอ ซี มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกหกสิบ มิลลิเมตร อ่า เส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกคือตัวนี้ครับ เส้นผ่าศูนย์กลางเอาเอาแปลว่านอก ให้เป็น D ใหญ่แล้วกัน นะครับอ่า ก็คือหกสิบมิลอ่าถ้าเราแปลงเป็นหน่วยเมตร นะครับอ่าพอเขาให้ตอบ ออกแนวเป็นหน่วยเมตรเมตรเพราะนั้นจะขอแปลงในเบื้องต้นเลย ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรมีพันมิล ศูนย์จุดศูนย์หก เมตร อ่าเขียนในรูปได้เลย ศูนย์จุดศูนย์หก เมตร นี่คือเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกดูผมชี้ นะครับและมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายในสี่สิบมิล หน่วยเมตรมาเลย ศูนย์จุดศูนย์สี่ ถ้าถ้าไม่ในใจไม่เป็นก็ไปไปตัดหน่วยแปลงมานะครับ อ่าเส้นผ่าศูนย์กลางภายในในที่นี้ขอให้เป็นตัวแปร D เล็กแล้วกันจะได้เกิดความต่าง นอก D ใหญ่ใน D เล็ก นะครับมันเป็นเป็นเรื่องของการตั้งนะครับเราจะตั้งไงก็ได้นะครับอ่าหน่วยเมตรก็ ศูนย์จุดศูนย์สี่ โอเคนะครับ มีความยาว หนึ่งจุดสอง เมตร ไม่ต้องแปลงครับอันนี้ L ไปเลยตัวแปร L ครับถ้าเป็นคนช่างสังเกต เขียนในรูปเลยครับความยาว หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตร โอเคนะครับ ให้หาอะไรครับ ให้หาโมเมนต์บิดสูงสุดที่เกิดขึ้น ตัวแปรคือตัวไหนเอ่ย คือตัว T ครับ torque โมเมนต์บิดแรงบิด สูงสุด ก็ต้อง T max ครับ อ่า T max อ่า ให้หา T max สูงสุดกรณีหน้าตัดเพลาตั้งต้นเป็นกลม กลวง หลังจากนั้นดูการ สร้างโจทย์ หลังจากนั้นทำการหลอมเหล็ก แล้วเทลงมาในช่องว่างที่กลวงนะครับ เทลงในหน้าตัด ของเพลาเหล็กจนเต็ม แล้วปล่อยให้เย็นตัวลง เมื่อก่อนตรงนี้เคยกลวงเอาเหล็กที่หลอมเทลงไปแล้วปล่อยให้เย็น มันจะกลายเป็นหน้าตัด กลมอะไรครับ กลมตัน ตามโจทย์ให้เป็น นะครับ ให้หา torque เหมือนกัน สูงสุดเหมือนกันแต่คราวนี้เมื่อหลอมเหล็กเทลงไปมันจะกลายเป็นกลมอะไรเอ่ย กลมตัน แต่โจทย์ไม่ได้พูดคำว่ากลมตันสักคำเลยเห็นไหมครับ แต่การบรรยายของโจทย์ วิศวกรน้อยอย่างเรา มองออกว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นหน้าตัดกลมตัน โอเคนะครับ นี่คือการบรรยายของโจทย์ กำหนดให้ วัสดุที่ใช้ทำเพลาเนี่ยเป็นเหล็กนะครับ วัสดุตัวเนี้ยที่ใช้ทำเพลาเนี่ย สามารถรับความเค้นเฉือนได้สูงสุดหนึ่งร้อยสามสิบเมกะปาสคาล ทั้งเมื่อก่อนเคยกลวง แล้วเหล็กชนิดเดียวกันเนี่ยมาหลอมแล้วเทลงไปในหน้าตัดที่กลวงให้ตัน วัสดุเหล็กตัวนี้สามารถรับความเค้นเฉือนได้สูงสุดหนึ่งร้อยสามสิบเมกะปาสคาล นะครับ เอส ไอ unit ก็ความเค้นเฉือนก็ต้องตัวเท้าหรือตัวทอถูกต้องไหมครับสูงสุดก็แม็กซิมัมใส่ลงไป โมเมนต์บิดหรือแรงบิดให้ตอบในหน่วยกิโลนิวตันและเมตรนะครับถ้าเป็นโมเมนต์ก็จะกลายเป็นกิโลนิวตันเมตรถูกต้องไหมครับนี่คือหน่วยของโมเมนต์บิด ในที่นี้ ใช้คาถาสามพจน์นี่แหละครับในการคำนวณแล้วก็ใช้หา นะในส่วนของหน้าตัดกลมตันกับกลมกลวงในตัว J ให้ถูกเท่านั้นเอง อ่ะ เอารูปตัวนี้ครับนะ เป็นรูป free body ไปเลย นี่แหละครับคือสิ่งที่โจทย์ให้หา หา torque โมเมนต์บิดแรงบิด นะครับอ่ะ ตอนนี้ จะขอบรรยายสักนิดหนึ่งเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ อนุโลมเป็น free body ไปเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรรูปนี้ free body รูปนี้ นะครับ อ่า อ่าดูซิว่าจะเป็นอย่างไร นะครับ เริ่มต้นเนี่ยยังไม่ได้หลอมเหล็กยังเป็นหน้าตัดกลมกวงอยู่ นะครับ อ่า บรรยายเนาะสุดแท้แต่เรานะถ้าเป็นการทดสอบ อ่าผมจะขอพูดสักนิดหนึ่ง ก่อนการหลอมเหล็ก นะครับ แล้วเทใส่ ลงใน หน้าตัดเพลาเหล็ก นะครับ ก็แสดงว่า เพลาเหล็กของเราก่อนนะครับก่อนหลอมเหล็ก เพลาเหล็กมีหน้าตัดกลมกวง เพราะฉะนั้น เราต้องหาอะไรที่เป็น กลมกลวง นะครับอะไรอะไรที่ว่าก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการคำตอบ ก็คือ torque หรือโมเมนต์บิด นะครับ โมเมนต์บิดสูงสุด นะครับที่เกิดขึ้น เนี่ยโจสั่งให้หาหาเขาหน่อย แต่เป็นกรณีเพลากลวง กลมกลวง อ่าเพลากลวง นั่นเอง นะครับนี่คือคำตอบแรก คือตั้งต้นมันกลวงมันกลมกลวงก่อนนะครับ วิธีการทำทำอย่างไร นะครับ ไปลอกคาถาสามพจน์นี้มาก่อน แล้วเดี๋ยวดูว่าอะไรรู้ไม่รู้ขาดขาดเกินเกินตรงไหน แล้วไขว้เป็นสมการหาโมเมนต์บิดหา torque ออกมา เพราะนั้นใช้คำว่าจากครับเท้าความก่อน จาก tau ส่วน R ไปลอกสมการสามพจน์มา torque ส่วนด้วย J G theta ส่วนด้วย L นะครับ แล้วดู ว่าเรารู้อะไรมาก ตัวนี้ ความเค้นเฉือนครับ ไปดูข้อมูลของที่ใช้ทำเพลาถือว่ารู้ครับ ถือว่ารู้ รัศมี รู้เส้นผ่าศูนย์กลาง เอา diameter หารสอง ก็คือรัศมีครับเพราะนั้นถือว่ารู้ ส่วนตัว torque ตัวนี้ โจทย์สั่งให้หาครับ ว่าเท่ากับเท่าไหร่ ส่วนตัว J ครับ หาได้ หาได้ เพราะฉันรู้สูตรหน้าตัดเพลากลมกลวง โอเคไหมครับ ส่วนที่เหลือ ตัวนี้ โมดูลัสการเฉือน ถ้าดูจากการบรรยายข้อมูลโจทย์ ไม่รู้ ไม่ได้บอกมา มุมบิด บิดไปเท่าไหร่เนี่ยที่เสียรูปไปเนี่ย ไม่รู้ ตัว L ถือว่ารู้ แต่ตรงฝั่งมันที่มันอยู่กับเขาเนี่ยมันไม่รู้ตั้งสองอัน เพราะฉะนั้น หมดสิทธิ์ครับพจน์นี้ ปิดทิ้งไปเลย เราจะหา torque โมเมนต์บิด จากความสัมพันธ์ของสองพจน์นี้ เห็นไหมครับรู้โจทย์บอก รู้ มองออก เดี๋ยวหาได้ เพราะนั้นถือว่ารู้สามไม่รู้ตัว T เสร็จแล้วครับ โมเมนต์บิดมาแน่อ่าเพราะฉะนั้น ใช้สองพจน์นี้ครับ ไขว้ออกมา อ่าไขว้ออกมาอ่าไขว้อย่างไรอ่าไขว้อย่างไรนะครับอ่าช่วยกันดู หาตัวนี้นะอ่ะก็เขียนตัว T สูงสุดห้อยเป็นตัว max อ่า tau ตัวนี้ความเค้นเฉือน แต่เขาบอกมาว่าสูงสุดดูการบรรยายที่โจทย์เพราะนั้นห้อยคำว่า max ไว้ นะครับตัว J ย้ายขึ้นไปไปเป็นคูณ นะครับ ส่วนด้วยตัว R เนี่ยแหละครับคือหน้าตาของการได้มาซึ่งโมเมนต์บิดหรือแรงบิดสูงสุด เนี่ยครับทำแบบนี้ครับ แล้วมันจะเหลือแค่สองพจน์คุยกัน ในบางครั้งถ้าข้อมูลโจทย์เอื้อดีๆอาจจะเป็นหา torque จากความสัมพันธ์ของฝั่ง G ซีตาส่วน L กับตรงนี้ก็ได้ นะครับเพราะนั้นถ้าเราใช้ ไอ้สามพจน์นี้เป็นมันก็ไปได้ครับไม่ยากอะไรมากมาย อ่ะตอนนี้ เรามาดูตัวแปรแต่ละตัวก่อนครับจะหาโมเมนต์บิดได้ อ่ะตอนนี้ ไล่ทีละตัวครับว่ามันหน่วยโอเคอย่างอ่ะเมื่อ เอาเค้นเฉือนสูงสุดก่อน เค้นเฉือนสูงสุดถ้าดูตามโจทย์บอก ที่วัสดุเหล็กนะครับที่ใช้ทำเพลา หนึ่งร้อยสามสิบเมกะปาสคาล เรื่องหน่วยแล้วครับเท่านั้นเอง หนึ่งร้อยสามสิบเมกะปาสคาลตัวนี้ นะครับ เราจะคลายมันจะปรุงมัน ให้เป็นหน่วยกิโลนิวตันต่อตารางเมตร สาเหตุที่ต้องคลายมันเป็นหน่วยนี้เพราะโมเมนต์บิดเขาให้ตอบในหน่วยกิโลนิวตันและเมตร โอเคไหมครับเพราะนั้นต้องเดินทางให้ถึงหน่วยนี้ให้ได้ นะครับอ่ะ ตอนนี้ จำได้ไหมเอ่ยว่าจะคลายอย่างไร เมกะคือสิบกำลังหก ปาสคาลคือนิวตันต่อตารางเมตรอันนี้เป็นอยู่แล้ว มาแล้วนิวตัน นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นไอตัว K นี่คือสิบกำลังสามแล้ว เพราะนั้นเอาตัวเลขหนึ่งร้อยสามสิบตัวเนี้ยอยากจะคลายเป็นหน่วยกิโลนิวตันก็ต้องคูณด้วยสิบกำลังสามถูกต้องไหมครับเพราะสามกับสามตรงนี้รวมกันก็คือสิบกำลังหกก็คือเมกะปาสคาล ถ้าจะเป็นหน่วยนิวตัน เอาตัว K ออกก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยสามสิบคูณสิบกำลังหกนิวตันต่อตารางเมตรพอเมกะคือสิบกำลังหก เรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับเรายังต้องพึ่งหน่วย เอส ไอ unit อยู่ ตำราที่เอามาเรียนมาเรียนรู้มันมันมาจากตำราต่างประเทศนะครับเขาคิดได้ก่อนเราเขาใช้เป็นหน่วยสากล เอส ไอ unit เพราะนั้นเราก็ต้องไปวุ่นวายกับเรื่องพวกนี้หน่อยนะครับแปลงดวงแปลงหน่วยให้โอเคสักนิดหนึ่ง ต่อมาตัว J ครับ ก่อนหลอมเหล็ก J ของเรา มีเส้นผ่าศูนย์กลางภายในภายนอกเพราะฉะนั้นมันต้องเป็น J กลมกลวงถูกต้องไหมครับยังไม่ได้เอาเหล็กหลอมลงไปเทไปในช่องว่าง นะครับเพราะฉะนั้นไปเอาสูตร J เพลากลวงมา เพลากลวงมาอ่ะไปลอกมานะครับ พายวงเล็บ d กำลังสี่ นะครับ นอกในนะครับกำลังสี่ หารด้วยสามสิบสองครับ หารด้วยสามสิบสอง นะครับ ที่ผมเบียดไปแล้วนะต้องขอโทษด้วยนะครับ แทนค่าเลยครับ พาย เส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก กลมกลวงนะครับ ในหน่วยเมตร คือ ศูนย์จุดศูนย์หก ครับตัว D ตัวใหญ่ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ยกกำลังสี่ นะครับลบด้วยเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกเราแปลงไปหน่วยเมตรแล้วครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เมตร อย่าลืมยกกำลังสี่นะครับ หารยาวด้วยสูตรของมันคือสามสิบสอง คิดเลขครับคิดเลขครับมันคือโมเมนต์ความเฉื่อย ของหน้าตัดเพลากลมกลวง ออกมา ขอเขียนตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดศูนย์สอง คูณสิบยกกำลังลบหก มันคือโมเมนต์ความเฉื่อยโมเมนต์ inertia นะครับ ของหน้าตัดเพลากลมกลวง เพราะนั้น inertia โมเมนต์ความเฉื่อยหน่วยต้องเป็นมิติของความยาวในที่นี้คือหน่วยเมตรยกกำลังสี่ ยังจำได้ไหมเอ่ย นะครับที่เรียนเรื่องโมเมนต์ inertia กันไป นะครับอ่า นี่คือตัว J เพลากลมกลวง ก่อนหลอมเหล็กใส่เข้าไป หน้าตัดมันกลมกลวงครับ ปรุงแล้ว ได้แล้ว ต่อมารัศมีครับ รัศมีตัวเนี้ย จำไว้นะครับ ขอมาฝั่งนี้แล้วนะครับตัว R นะครับ ที่ไม่พอแล้วมาตรงนี้ R ตัวเนี้ยจำไม่ขึ้นใจ ต้องเอาไดมิเตอร์ภายนอกหารสองครับ จะเอาภายในไม่ได้ สาเหตุเพราะว่าอะไรครับ เพราะเราต้องการหาค่าสูงสุด ความเค้นเฉือนก็เป็นความเค้นเฉือนสูงสุดที่โจทย์บอก เพราะฉะนั้นความเค้นสูงสุดเนี่ยจะเกิดขึ้นที่ผิว ผิวที่ว่าคือผิวนอกของเพลาเนี่ยครับตรงนี้คือผิวนอกตรงนี้คือผิวนอกนะครับจะเกิดความเค้นเฉือนสูงสุด แล้วก็สัมพันธ์กับโมเมนต์บิดสูงสุดตัว torque ด้วย จะเกิดขึ้นสูงสุดที่ผิว เพราะนั้นต้องใช้เส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกหารสอง นะครับอ่าอ่าถ้าเราดู คือตรงนี้ครับ ถึงข้างนอกเลยคือ R ยันข้างนอกเลย นะครับอ่า อ่าก็คือเหมือนจะเป็น R out นะครับเอาเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก หารสอง diameter หารสอง D ใหญ่ diameter เส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับใช้ค่าสูงสุด เกิดขึ้นที่ผิว หารสองเพื่อให้เหลือครึ่งหนึ่งเป็นรัศมีอ้างจากศูนย์กลาง กลมกวงออกไป นะครับก็ได้ออกมา ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ เมตรเราต้องใช้หน่วยเมตรนะครับเพราะเราจะตอบหน่วยนี้ พร้อมสุดๆแล้วครับ พร้อมที่ว่าคือพร้อมอย่างไรนะครับพร้อมสำหรับการแทนค่าไงครับ เพื่อหาโมเมนต์บิดสูงสุดตัวนี้ครับ หน่วยหน่วยปรุงแต่งโอเคแล้วนะครับ ความโมเมนต์บิดสูงสุดเท่ากับความเค้นเฉือนสูงสุดคูณกับ J เพลากลมกวงหารด้วยรัศมีภายนอก นะครับแทนค่าครับ อ่าแทนค่านะครับโจทย์ต้องการ T max นะครับอ่า เท่ากับ ความเค้นเฉือนสูงสุดนี่ครับหนึ่งร้อยสามสิบคูณสิบกำลังสามกิโลนิวตันต่อตารางเมตรครับจำตัวเลขมา หนึ่งร้อยสามสิบ คูณสิบกำลังสาม กิโลนิวตันต่อตารางเมตร นะครับอ่ะที่ควายไว้คูณกับตัว J ครับ J กลมกวงนี่ครับ หนึ่งจุดศูนย์สองคูณสิบลบหกเมตรกำลังสี่นะครับอย่าลืมหน่วยนะครับ J กลมกวง หนึ่งจุดศูนย์สองคูณสิบยกกำลังลบหกนะครับเมตรกำลังสี่ เมตรกำลังสี่ หารด้วย รัศมีภายนอก นะครับ รัศมีภายนอกคือ ศูนย์จุดศูนย์สาม หน่วยเมตร คิดเลขสิครับ อ่าคิดเลขเลย นะครับ แล้วก็ลองตัดหน่วยดู ลองตัดหน่วยดูนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ตัดกัน นะครับอ่า แล้วตรงนี้ก็ตัดกัน ตรงนี้จะเหลือเป็นหน่วยเมตร นะครับอันนี้เหลืออยู่เหลืออยู่ นะครับอ่า เพราะฉะนั้น มันจะเป็นโมเมนต์น่ะมันก็กิโลนิวตันคูณเมตร ถูกต้องไหมครับอ่า นี่คือคำตอบที่โจทย์ต้องการ ส่วนพวกเราก็กดคิดเลขสิครับอ่า ลองกดดู จะได้ สี่จุดสี่สอง เป็นโมเมนต์บิดหรือแรงบิดสูงสุด ออกมาในหน่วยของโมเมนต์คือกิโลนิวตันเมตรนะครับ ก็เปรียบเสมือนว่า กรณีหน้าตัดกลมกลวงก่อนหลอมเหล็กเทลงไปในช่องว่างนะครับต่อมา ทำอย่างไรบรรยายสักนิดหนึ่ง หลังจากนั้น ตอนสอบอาจจะไม่ต้องเขียนบรรยายตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ขอให้เข้าใจ หลังจากนั้นทำการหลอมเหล็ก นะครับหลอมเหล็กหลอมนะครับหลอมอ่านให้ออกว่าหลอม หลอมเหล็กแล้วเทลงไป นะครับ เทใส่ลงใน หน้าตัดเพลาเหล็ก มันกลมกลวงอยู่ นะครับเมื่อเอาเหล็กร้อนๆเทลงไปแล้วปล่อยให้เย็น พอเย็นนะครับเหล็กอยู่เต็มหน้าตัดเลย ดังนั้นเพลาเหล็ก จะกลายเป็นหน้าตัดกลมตัน ต้องตีโจทย์ดีๆ กลมตัน กลมตันแล้วครับ ตันหมดเลย เนี่ยตันหมดเลยทึบเลย นะครับอ่า ให้หาอะไร โมเมนต์บิดเช่นเดียวกันครับ โมเมนต์บิดสูงสุด ที่เกิดขึ้น นะครับแต่คราวนี้เหล็กเต็มแล้วครับ กลายเป็นเพลาตัน นะครับ กลายเป็นเพลาตัน พอกลายเป็นเพลาตันแล้ว ก็ต้องใส่ข้อมูลที่มันเป็นแบบตันๆอะไรก็หน้าตัดตัน ไขว้เหมือนเดิมครับหลักคิดเหมือนเดิมเลยเพราะนั้นลอกหน้าตานี้มาได้เลย J ส่วนด้วย R นะครับ เมื่อเมื่อเมื่อจะครั้งหนึ่งนะครับเมื่อ เมื่อตัวเนี้ย เหมือนเดิม เพราะใช้เหล็กชนิดเดียวกันที่หลอมแล้วเทลงไป นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเมกะปาสคาล ก็เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบคูณสิบกำลังสามนะครับอันนี้ไม่ต้องพูดเพราะอธิบายไปแล้ว พระเอกของเราคือ ตัว J ครับ J คราวนี้ ต้องกลายเป็นหน้าตัดเหล็กหลอมเต็มแล้วอะเย็นแล้วอะเป็นกลมอะไรเอ่ย กลมตัน กลมตัน ไปเอาสูตรโมเมนต์อินเนเชียของหน้าตัดกลมตันมานะครับพาย d กำลังสี่ส่วนสามสิบสอง อ่าอันนี้ไม่มีอ่าพาย d กำลังสี่ส่วนสามสิบสอง พาย d กำลังสี่ส่วนสามสิบสอง นะครับ ตรงตัว d อย่างงง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง d ก็คือภายนอกมันเท่าเดิมเลยครับ เท่าเดิมก็คือภายนอกก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หก แค่เมื่อก่อนกลวงคราวนี้มันตันเสร็จแล้ว ก็เส้นผ่าศูนย์กลางก็เท่าเดิม แต่แค่หน้าตัดมันตัน เพราะนั้นก็ ศูนย์จุดศูนย์หก เมตร โอเคนะครับไม่น่าจะยากนะครับ กำลังสี่ ส่วนด้วยสามสิบสอง กดเครื่องออกมานะครับได้ หนึ่งจุดสองเจ็ด เป็นกลมตันนะครับอย่าลืม คูณสิบยกกำลังลบหก เมตรกำลังสี่นี่คือหน่วยของ inertia อ่ะ รัศมี ห้ามงง รัศมีเหมือนเดิม เพราะสูงสุดเกิดขึ้นที่ผิวจะหน้าตัดกลมกลวงกลมตันก็แล้วแต่ในที่นี้เป็นกลมตันแล้ว ก็ยัง concept ว่าเป็นรัศมี ศูนย์กลางถึงผิวนอกอยู่ดี นะครับเพราะฉะนั้น R ก็เท่ากับ D หารสอง diameter ใหญ่หารสองเหมือนเดิม ในที่นี้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หก ศูนย์จุดศูนย์หก หารสองได้รัศมี ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม เมตรนั่นเอง อ่า ส่วนที่เหลือ คงไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราแล้วนะ นะ ก็แทนค่าลงไป นะครับก็แทนค่าลงไป แทนค่าหา โมเมนต์บิดสูงสุดแต่เป็นของหน้าตัดกลมตัน เป็นกลมตันอยู่นะณเวลานี้ tau max คูณ J ส่วน R ข้อมูลกลมตันนะครับหนึ่งร้อยสามสิบ คูณสิบกำลังสาม ไม่ขอเขียนหน่วยติดแล้วนะเขียนแค่ตรงนี้เขียนหน่วยให้ดูครั้งหนึ่งแล้วติดหน่วยให้ดูครั้งหนึ่งแล้วนะครับนี่จะแทนค่าตัวเลขอย่างเดียวเลย คูณกับ J J ต้องกลมตัน หนึ่งจุดสองเจ็ด คูณสิบยกกำลังลบหก นะครับหารด้วยรัศมี ภายนอก ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม กดเครื่องเลข ถ้าถูกแล้วผมถูกด้วย จะได้ ห้าจุดห้า นะครับ ห้าจุดห้า ตัวนี้เป็นโมเมนต์บิดสูงสุด ก็คือกิโลนิวตัน เมตร โมเมนต์บิดก็คือมันจะทำให้หน้าตัดเพลาเนี่ยโยไปเยไป นะด้วยมุมบิด นะซีต้าอะไรต่างๆนะครับอย่างที่บอกไปนะอันนี้เราเรามุ่งที่คำนวณตัวอย่างให้ได้ นะครับถ้าตัวอย่างมันซับซ้อนมากกว่านี้แล้วเราไม่เข้าใจเราหลง นะครับเราต้องไปย้อนดูทฤษฎีหลักมันถึงจะคำนวณได้ถูกตามมานะครับอ่ะก็ต่ออบต่อ ก็สรุป โจทย์เนี่ยมันลวงจังเลย แต่ถ้าสังเกตดู มันก็คือหาโมเมนต์บิดสูงสุด กลมกลวงกับกลมตันแหละว่า ใช่ไหมครับอ่ะแต่แค่โจทย์มันทำให้เราปั่นป่วนนิดนึงอ่ะก็เสร็จแล้วนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมเนี่ยโอ้โหมันมีอะไรซับซ้อนมากกว่านี้นะครับ ถ้ายิ่งเอามาต่อกันแบบอนุกรมเนี่ย หลายๆท่อนต่อกันเนี่ย การหาค่า torque ค่าโมเมนต์บิดเนี่ยมันต้องมีเอามารวมกันด้วย นะครับเพราะฉะนั้นอย่าประมาท ดูเหมือนจะง่าย ไปดูตัวอย่างให้หลากหลายด้วยนะครับ ดูแลตนเองครับโตแล้ว